สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วทำเองกินเองกับแม่มิ้วเหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะชวนมาทำบัวลอยแก้วอัญชันสาคูกะทิสดนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่เนื้อหนึบหนับเข้มข้นหอมมันกะทินะ อร่อยมากๆเลย ช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะคะ ใครอยู่บ้านนะคะ ชวนมาทำขนมหวานขนมไทยกินด้วยกันค่ะ เริ่มแรกเลยให้จัดเตรียมดอกอัญชันสดประมาณ 30 ดอก ถ้าใครไม่มีก็ใช้ดอกอัญชันอบแห้งก็ได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ค่อยนำมาต้มทีหลังค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปในหม้อนะคะ ประมาณที่ 500 ml นะคะ ต้มน้ำด้วยไฟกลางให้เดือดเลยค่ะ หลังจากที่น้ำเดือดจัดแบบนี้นะคะ ก็มาเตรียมแป้งกันเลย ใช้แป้งมันสำปะหลัง 1 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนที่เมื่อกี้เราต้มเดือดจัดลงไป ทยอยใส่ลงไปแม่มิ้วจะไม่ได้บอกสัดส่วนของน้ำชัดเจนนะ ให้ทยอยใส่ลงไป จนเราสามารถที่จะนวดแป้งให้เป็นก้อนแป้งที่เข้ากันดีแล้วก็เนื้อเนียนได้นะคะ ตอนที่เราใส่น้ำร้อนเข้าไปผสมกับแป้งใหม่ๆจะร้อนมากๆนะคะ ให้ใช้ช้อนแทนสักครู่แล้วก็ค่อยเปลี่ยนมาใช้มือในการนวดก้อนแป้งจนได้เนื้อก้อนแป้งที่เนียนลักษณะเหมือนดินน้ำมันค่ะ ประมาณแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้หาพลาสติกนะคะมาแรปคลุมเอาไว้เพื่อไม่ให้ก้อนแป้งโดนอากาศไม่งั้นผิวของเขาจะแห้ง ถ้าใครไม่มีก็ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆนะคะ มาคลุมเอาไว้ หรือว่าปิดฝาให้มิดเลยก็ได้ค่ะ วันนี้จะทำ2สีนะ ก็คือสีขาวกับตัวสีน้ำดอกอัญชันนั่นเองนะคะ ก้อนแรกเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาทำนะคะ ตัวสีน้ำดอกอัญชันกันก่อนนะคะ ใช้น้ำเปล่าประมาณ 250 ml นะ ต้มให้เดือดแล้วก็ใส่ดอกอัญชันลงไปที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ต้มจนเดือดนะ สีออกดีแล้วก็ตักตัวดอกอัญชันออกไปให้หมดค่ะ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะคะ ใส่แป้งมันลงไป 1 ถ้วยตวง แล้วก็ทยอยเติมตัวน้ำร้อนดอกอัญชันลงไปผสมค่ะ จะร้อนมากๆให้ใช้ช้อนก่อนนะคะ ถ้าใครทำก้อนแป้งได้แห้งไปก็เติมน้ำได้หรือว่าทำได้เหลวเกินไปก็เพิ่มแป้งได้นะคะ สัดส่วนของน้ำแม่มิวไม่ได้บอกให้ชัดเจนก็คือทยอยเติมลงไปอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ก้อนแป้งเป็นสีม่วงอ่อนๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็แรปพลาสติกคลุมเอาไว้ ตอนนี้เราก็ทำก้อนแป้งได้สองสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนำก้อนแป้งสองสีนี้มารวมกัน แล้วแม่มิ้วก็จะใช้ตัวไม้นวดแป้งนะ รีดให้เป็นแผ่นนะ ผสมสองสีเข้าด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แม่มิ้วจะใช้แม่พิมพ์ลายดอกนะ กดลงไปแบบนี้ให้ได้เป็นทรงลายดอกไม้นั่นเองนะคะ ใครไม่มีก็ไปหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์เครื่องครัวเบเกอรี่ ช้อปปี้ ลาซาด้า มีขายนะคะ แต่ถ้าไม่ซื้อก็ทำแบบอื่นนะคะ ได้ตามชอบเลย ไม่จำเป็นต้องเป็นลายดอกแบบแม่มิ้วนะคะ เสร็จเรียบร้อย วันนี้แม่มิ้ว นี่เลยนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมทานนะ บัวลอยแก้วสาคูอัญชันกะทิสดนะคะ น่าทานมากๆ เลย แม่มิ้วชอบนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูขนมไทยที่ตัวเนื้อบัวลอยคือมีความหนึบหนับ แล้วก็มีความ